Hi Hi สวัสดีทุกคนหายไปนานมาก ตอนนี้ก็คือไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ฝนก็ได้ฤกษ์นะคะที่จะพาทุกคนมากินร้านอาหารที่เป็น feel แบบยุค 90 ในโรงแรมที่แบบว่ายุค 90 แล้วว่าคลาสสิกมากๆ คือเข้าไปเนี่ยอาจจะแบบ อยากจะรีเริงรีราดกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่าโรงแรมนี้ตอนนี้ดังมาก เป็นโรงแรมเก่าที่แบบว่าเจ้าของรุ่นลูกเขาเนี่ยแบบเหมือนกับพยายามทำ marketing แล้วก็แบบว่า propaganda ให้แบบดังขึ้นมาได้อีกนะคะ แต่ว่าตัวโรงแรมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าไหร่ แต่ว่าที่มีชื่อเสียงก็คืออะไร ก็คือราดหน้าโอเค ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าฝนจะพามากินที่โรงแรม Elizabeth นะคะ ราดหน้าเจ้าดังของเขาที่ร้านอาหารเนี่ย ฝนอยากชิมมานานแล้วจริงๆอ่ะ ฝนเห็นมานานมากๆแล้วนะคะสำหรับราดหน้าที่นี่นะคะ ที่แบบว่าก่อนที่เขาจะดังขึ้นมาอีกอ่ะน่าจะ 2-3 ปีแล้วแหละ แล้วฝนก็คิดว่าถ้าฝนมี ธุระแถวประดิพัทธ์หรืออะไรเงี้ยก็จะว่าจะแวะเข้ามากินนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มาเลยจนตอนนี้เขาเลิกฮิตไปแล้ว ก็เลยเพิ่งจะมากินนะคะ แล้วก็เป็นฤกษ์ดีนะคะ ที่ฝนจะหยุดดองคลิปสักทีนะคะ ตอนนี้ฝนอยู่ที่หน้าโรงแรมของเขาแล้วนะคะ นี่ ว้าว โอเค ที่จอดรถเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าร้านอาหารในโรงแรมเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้ฝนก็เข้ามานั่งอยู่ในภัตตาคารร้านอาหารของโรงแรม Elizabeth แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่เนี่ยอย่างที่ได้ถ่ายให้เห็นนะว่าแบบบรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบมีความภัตตาคารยุค 90 น่ะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันอบอุ่นแล้วก็แบบคุ้นเคยมากเลยฝนบอกเลยว่าฝนเข้าตั้งแต่ฝนเดินเข้ามานะคือแบบไม่มีความรู้สึกว่าแปลกแยกหรือว่าความแบบว่าอึดอัดเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบเราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะคะ แล้วก็อย่างประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือพนักงานที่เนี่ยก็คือแบบ service mind ดีมากคือเขาไม่ทำให้เราอึดอัดเลยนะคะ คือถึงโรงแรมจะเก่านะ แต่มาตรฐานการบริการของพนักงานเนี่ยฝนยกให้เลยนะคะฝนประทับใจมากๆจริงๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่จะมาทานอาหารหรือว่ามาพักที่โรงแรมนี้นะคะ ก็คือเขาเปิดทุกวันเนาะก็เป็นโรงแรมอะไรอย่างงี้แนะนำให้มามากๆเลยคือพนักงานแบบ service mind ดีมากจริงๆอะคือเราชอบมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอาหารนะคะ วันนี้ฝนสั่งไปประมาณ3อย่างนะคะ ซึ่งก็มีเมนูเด็ดของเขาด้วยคือราดหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง แล้วก็น่าจะน่ากินขนาดไหน หรือว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนและอันนี้ก็คือ ราดหน้าในตำนานที่แบบเขากล่าวขานนะคะ วันนี้ฝนสั่งเป็นราดหน้าเส้นกรอบทะเลนะคะจะอันนี้คือจานเล็กจานเล็กนะทุกคนดู นี่คือจานเล็กนะ คือตอนที่ฝนสั่ง3จานแล้วเขาก็มองหน้าฝนว่าแบบ <tsk> อีกแล้ว <chuckles> อะไรอย่างงี้นะคะ นี่น่ากินมากๆทุกคน คือจริงๆอาหารที่นี่เร็วมากนะฝนนั่งรอแบบไม่ถึง15นาทีก็คือมาครบแล้วนะคะ ก็คือยังเตรียมกล้องถ่ายไม่เสร็จเลยทุกคนน่ากินมากๆอะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ แต่หน้าตาคือน่ากินมากโอเคมาเรามาลองชิมกันนะคะ นี่เส้นเขากรอบมากนะขนาดฝนวางแล้วถ่ายรูปไว้ประมาณนะสักพักแล้วอะแต่ว่าเส้นเขาก็ยังกรอบอยู่นะคะ แล้วก็กลิ่นก็คือแบบว่าน้ำของราดหน้าเนี่ยน่าจะใส่พวกแบบเหล้าจีนนะคะ เป็นพวกแบบว่า feel อาหารจีนนิดนึงนะคะ แล้วก็มีใส่ผักมาให้ปริมาณค่อนข้างที่จะแบบล้นเลยนะคะ ราคาน่าจะประมาณ 200-300 บาทนะคะ ฝนไม่มั่นราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็เป็นราคาของแบบอาหารในโรงแรมเนาะก็ฝนก็ยังคงรับได้อยู่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจริงๆอยากให้ทุกคนแบบได้ยินเสียงตอนตัดเส้นเมื่อกี้คือมันยังกรอบอยู่เลยอะ อืม อืมทุกคนได้ยินไหม มันกรอบนะเส้นกรอบมากอืม รสชาติดีมาก อร่อย อร่อยสุดๆอะ ฝนคิดแล้วว่าถ้าฝนกินไม่หมดฝนก็อาจจะห่อกลับบ้านนะคะ ปลาหมึกเขาแบบชิ้นเบ้งๆนะคือแบบราคาภัตตาคารคุณภาพก็ต้องภัตตาคารนะคะ อืม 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 ปลาหมึกเขาสดมาก อืม อืมแต่ว่า รู้สึกว่ารสชาติอะแล้วก็กลิ่นอะมันก็แบบมีความที่คุ้นเคยอยู่นะคือมันไม่ได้ภัตตาคารจ๋าขนาดนั้นนะก็คือแบบเรารู้สึกว่าผู้ใหญ่กินได้แล้วก็เด็กก็กินได้เด็กกินได้แบบ แต่เครื่องที่เขาใส่มา คือตูมมากจริง อืม ขออีกคำ อืม อืม อร่อยอร่อยมาก แล้วที่นี่เขาก็ มีเครื่องปรุงต่างๆนะคะเผื่อใครที่แบบว่า อยากกินรสชาติแบบ ที่ตัวเองชอบนะคะก็สามารถปรุงได้เลยนะคะนี่มีพวงเครื่องปรุงเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลย อร่อยมากค่ะทุกคนต้องมาลองนะคะแต่จริงๆฝนว่าฝนน่ะมารีวิวช้าแล้วนะทุกคนคงน่าจะมาลองหมดแล้วแหละจานต่อไปที่ฝนสั่งมาลองคืออันเนี้ยฝนก็แบบมีฟีลแบบว่าคิดถึงวัยเด็กอะ ก็คือเจ้ากุ้งทอดจานนี้ทุกคนดูมันเป็นกุ้งทอดแบบ <chuckles> ที่แบบว่าเข้าใจเปล่าที่เราเคยกินตอนเด็กๆค่ะอันนี้เขาจะเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะก็คือแบบเป็นน้ำจิ้มบ๊วยสีน้ำตาลใสๆอะไรแบบเนี้ยคือแบบ นี่แต่ว่าที่จริงอะที่เนี่ยของเขากรอบมากนะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ โอเค อ้ายตัวใหญ่มากดูเทียบกับนะ ไม่จกตานะ ข้างในคือกุ้งจริง ดู อร่อยอ่ะ นี่คือกุ้งทอดก็คือแบบเหมือนที่เรากินตอนเด็กๆเลยทุกคน อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ สำหรับสาวกสายกุ้งทอดนะคะต้องลอง เอาจริงๆคือตอนที่ฝนสั่งอะ ทุกคนมองเหมือนว่าฝนจะกินไม่หมดแต่ว่าถ้าฝนกินหมดเนี่ยคือแบบ <laughs> แปลกๆ โอเคจานสุดท้ายที่ฝนสั่งมานะคะคือจานเนี้ยแบบ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรคืออยากสั่งเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นข้าวจานเดียวนะคะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าพอดีเห็นในเมนูแล้วมันโดดเด่นมากน่าจะเป็นแบบว่า recommend ของเขาแล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครที่รีวิวด้วยนะคะก็คือข้าวคลุกกะปินะคะคิดว่าโรงแรมที่มีความเก่าแก่โบราณนะคะข้าวคลุกกะปิก็จะต้องแบบว่ามีรสชาติที่แบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็คลาสสิกด้วยนะคะ คิดไปเองแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะคะหน้าตาก็จัดมาสวยงามพอสมควรนะคะเมื่อกี้คลุกให้ดูแล้วเนาะนี่เรามาชิมกันคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ กินกัน ก็คือ basic ของข้าวคลุกกะปิที่จริง basic ไม่ใช่ไม่ดีนะก็คือดี อร่อย คือหอมกุ้งแห้งมากค่ะ กุ้งแห้งเขาดีมาก หอมมากเลย อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ คิดว่าก็คือแบบมาตรฐานภัตตาคารก็คือยังได้อยู่นะคะ ข้าวคลุกกะปินะคะ ไม่ได้กินนานมากแล้วข้าวคลุกกะปิ อร่อยมาก บรรยากาศที่นี่แบบค่อนข้างที่จะแบบดีนะเรารู้สึกว่า feel like home อะสำหรับเรานะก็คือแบบว่ามันเหมือนเราย้อนวัยไปคือฝนเป็นเด็กยุค90ใช่ไหมมันเหมือนเราย้อนวัยกลับไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ วิวหรืออะไรอย่างเงี้ยข้างนอกมันก็จะเป็นป่าไม้รกๆเลยเงี้ยแต่ว่าฝนชอบนะฝนรู้สึกว่าโอเคใจมันสงบดีจากที่เราแบบว่าเจอเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า <laughs> มันก็ทำให้เราได้เหมือน feel ได้กลับบ้านนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้ฝนก็อิ่มแล้วนะคะ แล้วก็กินไม่หมดตามคาดเนาะ ก็ฝนก็จัดใส่ห่อ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปกินหรือเอาไปฝากคนอื่นแทนนะคะ ก็ตอนนี้ฝนเดินอยู่ที่ถนนประดิพัทธ์นะคะ เดี๋ยว ฝนว่าฝนจะเดินไปแนะนำร้านกาแฟใกล้ๆกับโรงแรมอีกสักนิดนึงนะคะ ก็คือร้านอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็อันนี้เมื่อกี้ฝนดูแมปแล้วนะ มันจะเดินไปประมาณแบบว่า 200 เมตรอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครที่จะเดินมาเดินเล่นแถวถนนประดิพัทธ์นะคะ มีร้านอาหารแบบที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ถ้าใครที่เบื่อเบื่อสนใจก็มาเดินเล่นกันได้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าร้านกาแฟร้านนี้นะคะ มีอะไรดีที่เราต้องถึงกับเดินไป <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ฝนก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านชื่อว่าสุโขสโลบาร์นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็น home cafe อะแล้วก็แบบครึ่งหนึ่งนะคะเขาก็จะเป็นร้านขายแผ่นเสียงนะคะ ซึ่งค่อนข้างคลาสสิกมากเมื่อกี้ฝนไปเดินดูมานิดนึงนะ ก็จะมีแผ่นเสียงแบบเก่าๆอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ชอบเล่นแผ่นเสียงหรือว่ามีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ ก็มาตำกันที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ก็จะมีพวกกาแฟนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคาเฟ่ของเขานะคะ ก็คือจะเป็น specialty coffee ด้วย ก็คือจะมีเมล็ดกาแฟจากที่แปลกๆ หรือว่าถ้าใครเป็นสายที่แบบเป็นคอกาแฟ lover นะคะ ก็แนะนำให้มาร้านนี้นะคะ และนี่วันนี้ฝนก็สั่งเป็นMenthol Lemon Espresso นะคะ ก็คือจะเป็นกาแฟที่ ผสมกับตัวเอสเปรสโซ่โทนิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซดานิดนึงนะคะ ก็เดินมาร้อนๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื่น อร่อยมากเลยนะคะ ก็ตัวนี้เฮ้ยกาแฟหอมมากเลยอะแล้วก็แบบเหมือนกับไม่ขมเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าใครอยากลองกาแฟแปลกๆ หรือว่าอยากจะมานั่งชิลนะคะ ในแบบว่ามุม สงบๆของประดิพัทธ์นะคะ ก็มาเลยจะอยู่ที่ซอยประดิพัทธ์ 19 นะคะ ร้านสุโขสโลบาร์เดินเข้ามานิดเดียวนะคะ ฝนเดินมาจากโรงแรมอลิซาเบธเมื่อกี้ประมาณ200-300 เมตรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะแบบพอเรียกเหงื่อได้ แล้วก็มานั่งกินกาแฟเย็นๆกันนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขามีขนมด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะคะ นี่ฝนก็สั่งมาเป็นตัว World Cheesecake นะคะ ก็จะเป็นแบบชีสเค้กหน้าไหม้อะไรอย่างงี้จริงๆกินไปแล้วนิดนึง จริงๆ อร่อยมากรสชาติดีมากนะคะ คือฝนรู้ว่าขนมเขาเนี่ยไม่ได้ทำเองนะ แต่ว่ารสชาติค่อนข้างดีทีเดียวเลย อยากให้มาลองกันนะคะ โอเคค่ะ และตอนนี้ก็น่าจะมาถึงช็อตสุดท้ายที่เราต้องล่ำลากันแล้วนะคะ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนการเนาะสำหรับอาหารนะคะ แล้วก็มีแถมร้านกาแฟในย่านประดิพัทธ์ให้ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้มีฝนตกทุกวันเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็ภาวนาขอให้ฝนตกน้อยลงนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ฝนมีกำลังใจได้ลงคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าฝนอาจจะพาไปทัวร์ร้านอาหารหลาย ๆ ร้านเหมือนเดิมนะคะ เราจะสลับกันนะคะ ก็คือว่าฝนจะทำเป็นร้านเดี่ยวสักคลิปหนึ่งแล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะทำเป็นเหมือนกับแบบทัวร์หลาย ๆ ร้านนะคะ ก็เอาใจท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปแบบไหนนะคะ ฝากเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็แชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำคลิปของฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนได้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HungrySister ของฝนด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ